มาดูแลสีรถเหมือน Honda Civic คันนี้กันค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ เลือกปกป้องสีรถด้วยการเคลือบเซรามิกพร้อมติดฟิล์มใสกันรอยนั่นเอง การเคลือบเซรามิกเนี่ยสำหรับคันนี้เลือกเคลือบเป็นโปรแกรมเซรามิก เก้าจุดห้า H Plus นะคะทนนาน สาม ปีเลย และโปรแกรมนี้นะคะ เราเคลือบให้ทั้งหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสีรถทั้งคันนะคะ ห้องเครื่องล้อแม็กและกระจกไร้น้ำทั้งคันค่ะ รวมถึงพลาสติกชิ้นดำรอบคันอีกด้วยนะคะ โปรแกรมนี้นะคะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการให้รถดูใหม่ป้ายแดงอยู่เสมอนั่นเองค่ะ รถที่เพิ่งออกมาใหม่ป้ายแดง หรือรถที่ผ่านการใช้งานมาแล้วเคลือบโปรแกรมนี้ไปเห็นความแตกต่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าโปรแกรมนี้นะคะจะให้ความฉ่ำเงามากกว่ารถใหม่ป้ายแดงนี้ค่ะ และโปรแกรมต่อไปนะคะ ในการ protect สีรถนั่นก็คือการติดฟิล์มใสกันรอยนั่นเองค่ะสำหรับคันนี้นะคะ เลือกติดเป็นฟิล์มเกรด พี ยู ค่ะ ในส่วนของฝากระโปรงนะคะ กันชนด้านหน้า ไฟหน้า ทุกชิ้นนี้นะคะ ก็จะเรียกได้ว่าเป็นแนวรับสะเก็ดหินโดยตรงเลยนั่นเอง ซึ่งฟิล์มใสกันรอยนะคะ จะช่วยในเรื่องของการกันรอยสะเก็ดหิน รอยขีดข่วนรอยขนแมว หรือว่ามลภาวะต่างๆ ได้ดีเยี่ยมเลยค่ะ เพราะว่าเวลาเกิดอะไรขึ้นนะคะ จะโดนหน้าฟิล์มก่อน จะไม่โดนสีรถก่อนนะคะ เท่ากับว่าคันนี้ทำรอบเดียวเนี่ยปกป้องคูณสองไปเลย ได้ทั้งสีรถและการกันสะเก็ดหินเลยค่ะสำหรับใครที่ชอบเซตนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ตอนนี้นะคะจะโปรโมชั่นทั้ง สอง โปรแกรมไม่ว่าจะเป็นเคลือบเซรามิกหรือติดฟิล์มใสกันรอย ใครสนใจนะคะทักเข้ามาสอบถามโปรโมชั่นที่เพจกุนซือขับสุพรรณบุรีได้เลยค่ะ หรือโทรสายด่วน ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สอง แปด เก้า สอง สอง เก้า ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะสำหรับใครที่ใช้ Honda Civic อยู่ฝากไว้ในอ้อมอกด้วยนะคะ ในการดูแลสีรถค่ะสำหรับวันนี้แพทต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ